สวัสดีครับผมคลิปนี้นะครับพามาเที่ยวที่วัดสมานรัตนาราม ตั้งอยู่ที่อำเภอบางคล้าอำเภอคลองเขื่อน ริมแม่น้ำบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ เป็นวัดที่มีพระพิฆเนศปางนอนเสวยสุขที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย องค์พระพิฆเนศปางนอนเสวยสุข สูง 16 เมตร ยาว 22 เมตร เนื้อสีชมพู ลักษณะกึ่งนั่งนอนตะแคง โดยพระหัตถ์ซ้ายถืองาที่หัก พระหัตถ์ขวาถือดอกบัว โดยรอบฐานมีพระพิฆเนศ 32 ปาง ให้ได้ขอพรสักการะ ความหมายของพระพิฆเนศปางนอนเสวยสุข คือความสุขสบาย ความสุขบริบูรณ์มั่งคั่ง พร้อมทุกด้าน รื่นรมย์ไร้ทุกข์ ไร้ความเศร้าหมอง อิ่มหนำสำราญ มีกิน มีโชคลาภ จะนำความสุขสบายมาแก่ผู้บูชา ก็จะเป็นแลนด์มาร์คของวัดนี้เลยนะครับ บริเวณด้านหน้าพระพิฆเนศนะครับ จะมีปูนปั้นรูปหนูอยู่2ตัวนะครับ ชื่อว่าหนูมุสิกะ ซึ่งเป็นต้นห้องของพระพิฆเนศ โดยนักท่องเที่ยวนะครับ จะกระซิบที่หูรูปปั้นหนูนะครับ โดยเชื่อว่าถ้าอยากได้สิ่งใดนะครับ ขอพรสิ่งใดให้สมหวัง ก็ให้ไปกระซิบที่หูหนู แล้วหนูจะนำสิ่งที่เราขอเนี่ยไปบอกกล่าวกับพระพิฆเนศนะครับ ให้ประทานสิ่งที่ต้องการกลับมา และที่สำคัญนะครับ ก็อย่าลืมติดสินบนหนูนะครับ โดยการทำบุญใส่ตู้ที่วางไว้ด้านหน้านะครับ มีเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือว่าการขอพรเวลาไปกระซิบบอกหนูนะครับ ให้เอามืออีกข้างหนึ่งอ้อมไปปิดรูหูหนูอีกด้านหนึ่งครับ ทั้งนี้นะครับ ป้องกันการฝากพรจะไม่เข้าหูซ้ายทะลุออกหูขวานั่นเองนะครับผม พอเดินถัดมาจากองค์พระพิฆเนศนะครับ ก็จะเป็นรูปปั้นของพญานาคนะครับ 2ตนนะครับ อยู่ที่ริมแม่น้ำบางปะกงนะครับ ลักษณะก็สวยงามนะครับ รูปสีเขียวแล้วก็สีแดงนะครับ สวยงามมากครับ ตรงนี้ประชาชนก็นักท่องเที่ยวนะครับ ก็จะมาถ่ายรูปกันนะครับ นี่ครับ เป็นรูปปั้นพญานาคที่สวยงามมากนะครับผม เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับ ที่นักท่องเที่ยวนะครับ ให้ความสนใจนะครับ ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันจำนวนมากนะครับผม ก็จะมีรูปปั้นของปู่ศรีสุทโธนะครับ แล้วก็ตรงกลางนะครับ แม่น้ำที่เห็นด้านหลังก็จะเป็นดอกบัวกลางน้ำนะครับ ที่ประดิษฐานของพระบรมสารีริกธาตุนะครับผม วัดแห่งนี้นะครับ ก็ติดแม่น้ำบางปะกงนะครับ วิวทิวทัศน์ก็สวยงามนะครับผม วัดแห่งนี้นะครับ ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ตั้งเนี่ย อยู่ในตำแหน่งฮวงจุ้ยมงคลนะครับ หรือถุงเงินถุงทองนะครับผม บริเวณวัดก็จะมีสินค้าขายนะครับ เครื่องเล่นสำหรับเด็กๆก็มีนะครับ เป็นวัดที่กว้างขวางนะครับ ใหญ่โตทีเดียวนะครับ ก็จะมีหุ่นขี้ผึ้งของพระเกจิอาจารย์นะครับอยู่เรียงรายนะครับ ถ้าเดินถัดไปก็สามารถขึ้นไปบนดอกบัวที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุได้นะครับผม ถัดมานี่นะครับก็จะเป็นที่ประดิษฐานของพระพิฆเนศนะครับ ปางปาฏิหาริย์108 กรนะครับขอสิ่งใดสำเร็จรวดเร็วทันใจดังปาฏิหาริย์ครับผม แล้วก็ มีนี่นะครับผมเป็นถ้ำฤาษีนะครับ รวมถึงกุมารเทพนะครับก็อยู่บริเวณเดียวกันนี้นะครับผม เราเดินถัดมานะครับก็จะเจอรูปปั้นของ เจ้าแม่กวนอิมนะครับจะเป็นพระโพธิสัตว์กวนอิมนะครับปางประทานบุตร โชคลาภนะครับประทานเงินทองประทานการงานนะครับเป็น องค์ปฐมต้นแบบใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ แล้วก็จะมีศาลเจ้าจีนนะครับผมอยู่บริเวณเดียวกันนี้นะครับผม ข้างๆศาลเจ้าจีนก็จะมีนี่แหละครับ พระพรหมนะครับองค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ซึ่งก็ ใหญ่ทีเดียวนะครับผม ในย่านชุมชนนะครับแถวไหนครับที่มีชาวไทยนะครับเชื้อสายจีนอยู่ก็มักจะมีศาลเจ้านะครับอยู่บริเวณวัดนะครับวัดแห่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับก็จะมีศาลเจ้าอยู่ในบริเวณวัดเช่นเดียวกันนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งศิลปะนะครับของ ชาวไทยนะครับเชื้อสายจีนนะครับผม ถัดเข้ามาเป็นเทพเจ้านะครับผม เข้ามาด้านในนะครับก็จะเป็นเจ้าแม่กวนอิมนะครับองค์ เล็กนะครับอยู่ด้านในนะครับเป็นปางประทานบุตรเช่นเดียวกันนะครับ ก็สามารถมาขอบุตรนะครับขอพรนะครับ ขอหน้าที่การงานเงินทองโชคลาภนะครับผม ปางประทานบุตรท่านก็จะ อุ้มบุตรนะครับอุ้มเด็กนะครับไว้ในมือนะครับ ก็จะมี เทพเจ้านะครับหรือว่าแปดเซียนโป๊ยเซียนนะครับในภาษาจีน ด้านนอกก็ยังมีนะครับด้านข้างก็จะเป็นรูปปั้นของ พญานาคนะครับแล้ว ก็องค์พ่อ นาคาธิบดีศรีสุทโธนะครับ ขอพรได้ดังใจหวังนะครับ ตรงนี้ก็สามารถเดินลอดนะครับ ลอดท้องพญานาคนะครับผม ก็พญานาคตนนี้เราสามารถเดินลอดได้นะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับผม เราก็จะมาไหว้พระพรหมกันนะครับ พระพรหมก็ ถือว่าเป็นองค์ใหญ่มากนะครับ องค์ใหญ่ที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้นะครับผม องค์ใหญ่แล้วก็ศิลปะนะครับ งดงามนะครับผม สวยงามขอพรนะครับ ขอให้ประสบความสำเร็จ ใต้ศาลพระพรหมนะครับ เราก็สามารถเข้ามาได้นะครับ เข้ามา กราบไหว้บูชานะครับ พระพุทธรูปด้านในนะครับ แล้วก็จะสามารถนะครับฝากดวงนะครับไว้กับพระพุทธรูปด้านล่างได้นะครับผม ก็จะมีองค์ครุฑนะครับ พระพิฆเนศ แล้วก็พระนารายณ์นะครับ ปางเปิดโลก ให้กราบบูชาขอพรนะครับ ด้านล่างของพระพรหมนะครับ รวมถึงวัตถุมงคลต่างๆนะครับ ที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ นอกจากไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆแล้วนะครับ บริเวณโดยรอบนะครับ ก็ยังมีตลาดนะครับ สามารถเดินเลือกซื้อนะครับ ของฝากนะครับ หรือของกินของใช้ต่างๆได้นะครับผม ครับ คลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอแค่เพียงเท่านี้นะครับ เป็นการพาเพื่อนๆนะครับ มาเที่ยววัดนะครับ อีกหนึ่งวัดนะครับ คลิปหน้าๆนะครับ ก็จะพาไปเที่ยววัดอื่นๆอีกนะครับ คอยติดตามชมกันนะครับผม สวัสดีครับ